เดี๋ยวเราพรมน้ำมนต์กันนะ
อย่าเกร็งลูก อย่าเกร็ง อย่าเกร็ง เดี๋ยวลูกหมูขึ้น
อย่าเกร็ง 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 สบาย ดูเลย ดูเลย ดูเลย
อย่าเกร็ง
เลย
มองเลย ดูเลยเนี่ยแหละ มอง นี่ เป็นอย่างนี้
เรามีมาให้ เวลานั้นอาราธนาเอาจุ่มน้ำ นะ เอาจุ่มมาเหมือนมันจะทำน้ำมนต์ได้นะลูก เชื่อเวลาทางจิตอะ เหมือนหวัดอะติดกันได้ นี่คือเวลาทางจิตนะเว้ย ออกไปอย่าเข้าไปใกล้ สัมมาทนถอยไปพ้น สารพัดศัตรูวินาศสันติ นะโมนะมัดกำจัดออกไป อย่าเข้าไปใกล้ สัมมาทนถอยไปพ้น นะโมนะมัดกำจัดออกไป อย่าเข้าไปใกล้ นะ ใครไม่โดนมา มาคนซ้ำลูก
ใครไม่โดนมาซ้ำ
เออ กูก็ผัด